ยิงหาด้านหน้าบวมเลย อย่างไรหนังผีที่มันไอ้ผีหัวตะปูอ่ะเออแล้วดูแกจะขนาดไหนวะเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยปิ้วปิ้วโอ้ยอ้าอู้อ้าอ้าอ้าอู้อ้าแกแกทำฉันเจ็บมึงใส่ชุดเกราะมาหรือเปล่าดิเฮ้ยแกยังฉันไม่เข้าหรอกเว้ยแกยังฉันไม่เข้าอย่ามาสู้กันซึ่งหน้าดิไอ้เบื้อกไอ้อ้าอ้าอ้านี่มึงเป็นผีตะปูหรือเปล่าดิพี่พี่มึงเป็นผีตะปูหรือเปล่ากูอยากเห็นผีตะปูเต้นว่ะโอ้ยเต้นเต้นโอ้ยส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันโอ้ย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 กับเขาเลิกอ่ะพี่ผมขอโทษกินวิปครีมไปนี่ โอ้ยต่อยตากูไอ้สัตว์เอ้ยช็อตแม่งดิเป็นไงเออเอารองเท้ามารองเท้าสวยดีว่ะโอเคแล้วสุดท้ายพี่ผมขอโทษนะพี่นะมาเรามาคืนดีกันเถอะอ่ะโอ้โอเคดีมากอ่าแล้วแกจะให้ฉันเข้าผับไปเนี่ยได้พี่แต่ขอแป๊บหนึ่งอะไรแกจะทำอะไรเนี่ย ขอ